บทที่ 784 ศัตรูที่ดุร้าย เป็นเวลาครึ่งเดือนที่ฉีที่แท้จริงของถังชูชูกำลังเพิ่มขึ้นทุกช่วงเวลาตอนนี้เธอได้ขึ้นไปวันที่ 4 ของบันไดและพลังงานของเลือดเต่าในร่างกายของเธอถูกดูดซึมโดยเธอเกือบ แต่นั่นไม่ใช่ลิมิตเลือดเต่าในร่างกายของเธอยังคงมีพลังงานบางอย่างถังชูชูกำลังถอยทัพอยู่ในช่วงเวลานี้ข่าวชิ้นหนึ่งได้แพร่กระจายไปทั่วโลกการต่อสู้โบราณ ข่าวล่าสุดเจ้าแห่งประตูสวรรค์คือถังชูชูอะไรถังชูชูถังชูชูคนไหนเป็นภรรยาของเจียงเฉินผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้หญิงที่น่าเกลียดคนแรกในเจียงจงผู้หญิงที่ดึงเจียงเฉินออกมาจากทะเลไฟ ไม่ใช่เหรอถังชูชูเป็นไปได้ยังไงเรื่องตลกระดับนานาชาตินี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งข่าวมาตอนนี้นักรบโบราณของทุกคนรู้ว่าหลอดประตูสวรรค์เป็นธุรกิจของถังชูชูในช่วงเวลานี้เจียงเฉินได้มาถึงถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้แล้ว ถิ่นทุรกันดารทางใต้เขตทหารราชามังกรทันทีที่ฉันลงจากเครื่องบินเสียงที่เรียบร้อยและดังมานายพลบางคนมานำโดยผีหลี่ ขอต้อนรับสู่ราชามังกรเจียงเฉินมองไปที่เขาและยอมแพ้เล็กน้อยที่ด้านข้างเสี่ยวเฮยถามเบาๆว่า เจ้านายตอนนี้คุณจะไปไหนก่อนอื่น กลับไปที่คฤหาสน์มังกรดำเจียงเฉิน91และเดินจากไปไม่นานก็มาถึงคฤหาสน์มังกรดำแบลลาลิงไม้ไต่คุคอควายเด็กราก้อนแมนชั่นห้องนั่งเล่นเจียงเฉินถามว่าเสี่ยวเหอใครในถิ่นทุรกันดารใต้มีปันไม่ มากเสี่ยวเหอกล่าวว่าในการสืบสวนของข้ามีแม่ทัพเพียง2หรือ3นายในถิ่นทุรกันดารใต้ที่มีปัญหานอกจากบางคนไม่ได้มียศสูงระดับสูงสุดคือผีหลี่แต่ข้ายังบอกท่านก่อนสถานการณ์เขายังถูกบังคับด้วยและตอนนี้เทียนซีก็ตายในช่วงเวลานี้ข้าไม่พบปัญหาอะไรกับเขาเลยเจียงเฉินสงบ ใบหน้าของเขาและกล่าวว่าแม้ว่ากรณีนี้ก็ควรจะทำความสะอาด เสี่ยวเฮถามว่าข้าจะกระทำเมื่อไร เจียงเฉินยอมแพ้เล็กน้อยและพูดว่าไม่ต้องกังวลรออีก 2-3 วันรอจนกว่าฉันจะเห็นถังชูชูและให้แน่ใจว่าเธอปลอดภัย ตอนนี้ เจียงเฉินกังวลเกี่ยวกับถังชูชูเท่านั้น เขาวางแผนที่จะรอจนกว่าเขาจะเห็นถังชูชู และมั่นใจในความปลอดภัยของเธอก่อนที่จะแก้ไขถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ หลังจากการปรับโครงสร้างของถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้เกียวโตก็ได้รับการจัดระเบียบใหม่ หากเป็นไปด้วยดีในอีก2 หรือ 3 เดือนเราจะสามารถคืนความสงบสุขของเกียวโตและความสงบสุขของฤดูร้อนได้ งั้นเขาก็ไม่ต้องกังวลไปจริงๆในเวลานั้นเขาจะลาออกจากตำแหน่งปัจจุบันและกลับไปเกษียณด้วยความอุ่นใจ ฮืมลิตเติ้ลแบลลาลิงไม้ไต่คู่คอควายพอพานยักหน้าเตรียมรถให้พร้อมข้าจะไปเทียนซานพาดก่อน สถานที่ที่ถังชูชูและเจียงดีดวลกันในครั้งนี้อยู่ที่เทียนซานพาดเจียงเฉินไม่รู้ว่าเจียงดีจะปรากฏตัวหรือไม่ อย่างไรก็ตามถังชูชูจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนโอเคฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลย เสี่ยวเฮยหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาทันทีโทรออกและสั่งว่าเตรียมรถราชามังกรจะออกไป หลังจาก โทรไปเสี่ยวเฮยก็ถามว่าเจ้านายท่านไม่ได้บอกหรือว่ายังมีเวลาอีก1 สัปดาห์ในการดวลกันอยู่แต่เช้าตรู่ฉันรอไม่ไหวแล้ว เจียงเฉินกล่าวด้วยความเศร้าบนใบหน้าของเขาว่าสถานการณ์ปัจจุบันของชูชูแย่มากฉันไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเพียงเพื่อไปที่เทียนซานพาดก่อนและรอเจียงดีต้องตาย แต่เป็นชูชูที่มาข้างหน้า เจียงเฉินไม่ต้องการให้ถังชูชูชูยิงเจียงดีดูดฉีที่แท้จริงของเขาและทำลายเขา หากเขาไม่เห็นพระคัมภีร์ที่แท้จริง9 ข้อล่วงหน้ามันจะยากที่จะฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเขาในครั้งนี้ เขาเองล้างแค้นความอาฆาตแค้นนี้ไม่จำเป็นต้องให้ถังชูชูออกมา เมื่อได้ยินสิ่งนี้เสี่ยวเฮก็ไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไป ไม่นานรถก็พร้อมเจียงเฉินยังขับรถคนเดียวไปยังเทียนซานพาดดิมทีเสี่ยวเฮก็อยากไปกับเขาเช่นกันแต่เจียงเฉินไม่ยอม เพราะมันอันตรายมากที่จะไปที่เทียนชานแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะทะยานขึ้นในขณะนี้และเขาพาเสี่ยวเฮไปกับเขาเขาก็ไม่แน่ใจ 100% ว่าเขาสามารถมั่นใจในความปลอดภัยของเสี่ยวเฮได้ ในขณะนี้เทียนซานพาดลึกลงไปในภูเขาและป่าเก่าบนก้อนหิน นั่งเป็นชายหนุ่มที่มองที่จะอยู่ในวัย20ของเขาแต่งตัวในสีขาวที่มีชิ้นส่วนเล็กๆของหญ้าในปากของเขามองไปที่หน้าผาด้านล่างในความงุนงง เขาคือเฉินหยุนบุตรชายของเฉินเฟิงเฟิงผู้นำของนิกายเทียนซานและพี่ชายคนโตของเฉินหยูดี ตะโกนในขณะนี้ร่างบินขึ้นใต้หน้าผาชายคนนั้นยืนอย่างราบรื่นบนพื้นเจ้าภาพ ทันใดนั้นเฉินหยุนก็ยืนขึ้นด้วยความเคารพ บินขึ้นจากหน้าผาเป็นผู้ชายที่ดูไม่แก่มากเพียงแค่ในวัย30ของเขา แต่งตัวด้วยเสื้อคลุมสีขาวผมวินเทจยาวเขามีมือของเขาบนหลังของเขาและมีอารมณ์สงบเป็นไงบ้างเขาถาม อาจารย์ เจ้าแห่งประตูสวรรค์ได้ท้าทายเจียงดีและสถานที่แห่งการรบอยู่ที่เทียนซานพาด และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าหลอดแห่งประตูสวรรค์คือถังชูชูและมันคือถังชูชูภรรยาของเจียงเฉิน ถังชูชูแห่งหลอดประตูสวรรค์เมื่อได้ยินข่าวนี้ชายวัยกลางคนในวัย30ของเขามีสัมผัสของความประหลาดใจบนใบหน้าสีขาวของเขา ในช่วงเวลานี้เขายังตรวจสอบตัวตนของพระเจ้าแห่งประตูสวรรค์แต่ไม่มีผลตะลึงงันเขาถามว่าใครได้ข่าวออกมา เฉินหยุนกล่าวว่าฉันไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยวิธีการตามข้อมูลที่เชื่อถือได้เจียงเฉินปรากฏตัวในเมืองเกียวโตและหลังจากการเดินทางไปยังครอบครัวเจียงเขารีบไปที่ถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้นัดลาและตอนนี้เขาควรมาถึงเมืองทะเลทรายทางใต้ด้วยเจียงเฉินไม่ได้ ดูดในฉีที่แท้จริงของเจียงดีถูกทุบตีและกลายเป็นตัวตาย เมื่อได้ยินสิ่งนี้เฉินหยุนส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น ในขณะนี้โทรศัพท์มือถือของ เฉินหยุนสั่นสะเทือนเล็กน้อยเขาหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาเพื่อดูมันแล้วพูดว่าเพิ่งมาข่าวเจียงเฉินได้ขับรถไปที่เทียนชาน หืม ชายในชุดคลุมสีขาวและแต่งกายด้วยชุดย้อนยุคยักหน้าเบาๆและพูดว่าคราวนี้ฉันไปหาเจียงเฉินเป็นการส่วนตัวเด็กคนนี้คราวนี้มองโกเลียอันตรายมากเขาสามารถอยู่รอดได้มันเป็นพรและชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่จริงๆอาจารย์จะโผล่มาไหมเฉินหยุนตะลึงเล็กน้อย ได้เวลาโผล่มาแล้วขณะที่ชายคนนั้นพูดร่างกายของเขากระพริบมาหยืนผีและเขาก็รีบออกจากพื้นที่ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีมันก็หายไปในสายตาของเฉินหยุนเจียงเฉินขับรถไปเทียนซานพาด หลังจากขับรถเป็นเวลาครึ่งวันเขาปรากฏตัวภายในบัตรผ่านเทียนซานและไม่มีถนนข้างหน้า เขาหยุดและปิดการจุดระเบิดและลงจากรถทันทีที่ฉันลงจากรถฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่แรงมาก บุคคลนี้ดูเหมือนจะปรากฏออกมาจากอากาศบางเร็วเกินไปเร็วเกินไปจนเจียงเฉินไม่รู้สึกแม้แต่จะรู้สึกจนกระทั่งเขาปรากฏตัวเจียงเฉินไม่เห็นมัน เขายืนอยู่หน้าประตูรถและมองไปที่ชายชุดขาวไปข้างหน้า100 เมตร ชายชุดขาวก้าวเดินออกไปไม่กี่ก้าวและปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเฉิน เจียงเฉินจ้องมองแขกที่ไม่ได้รับเชิญต่อหน้าเขา คุณเป็นใครเขาดูระวังตัวโอ้เจียงเฉิน ในที่สุดก็ได้พบกันชายชุดขาวปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเฉินและมองเขาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ในที่สุดก็ได้พบกันเจียงเฉินตกตะลึงเล็กน้อยสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรผู้ชายคนนี้แอบดูเขาแอบดูเขาหรือไม่ คุณล่ะทันทีที่เสียงของเขาลดลงชายชุดขาวก็ฟาดเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาในทันทีด้วยการตบด้วยลมฝ่ามือที่แหลมคมเขาโจมตีเจียงเฉิน เจียงเฉินรีบยิงแจ้งทอรูฉีและก้าวเส้นของทอรูฉีก็โผล่ออกมาทันทีในร่างกายและบรรจบกันในแดนเทียนก่อตัวเป็นแก๊งสวรรค์ทอรูฉีที่เพิ่งมาถึงหยาง เทียนกังทรูฉีรวมตัวกันในฝ่ามือของเขาและยกมือขึ้นเพื่อพบกับการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามของเขา ลั่นฝ่ามือชนกันคลื่นที่น่ากลัวของอากาศกวาดใน รถที่เจียงเฉินเพิ่งจอดอยู่ถูกคลื่นอากาศพลิกคว่ำทันทีและกลายเป็นกองเหล็กเศษเหล็กหินบางก้อนรอบถนนก็แตกสลายด้วยคลื่นอากาศที่น่ากลัว ทั้งเจียงเฉินและฝ่ายตรงข้ามของเขาใช้เวลาไม่กี่ขั้นตอนกลับ ชายชุดขาวรู้สึกเสียวซ่าในอ้อมแขนของเขาเท่านั้นและใบหน้าสีขาวของเขามีน้ำเสียงต่ำและเขาก็อดไม่ได้ที่จะอุทานว่า ช่างเป็นความโกรธที่แท้จริงที่น่ากลัว เจียงเฉินถูกครอบงำโดยเนื้อช็อกและลำคอของเขาร้อนเลือดเต็มปากในปากของเขาแต่เขาบังคับให้กลืนมันกลับเข้าไป แกเป็นใครวะเขาตกใจมากเขาก้าวเข้าไปในจุดสูงสุดของบันได5วันและแทบจะไม่แตะธรณีประตูของบันไดวันที่6ผู้ชายคนนี้สามารถโจมตีได้มันแย่มากด้วยแรนโดชายชุดขาวว่าอ้าปากเป็นลมแรนโดเจียงเฉินตกตะลึงคนนี้เป็นใคร บทที่785การบรรลุศิลปะการต่อสู้นั้นยากจนเกินไป เจียงเฉินไม่เคยเห็นบุคคลนี้หรือแม้แต่เคยได้ยินชื่อนี้ แต่ตัดสินจากคำพูดของหลันโถบุคคลนี้รู้จักเขามานาน เจียงเฉินมองไปที่ชายตรงหน้าด้วยสายตาอันสง่างาม ความแข็งแกร่งของบุคคลนี้แข็งแกร่งเกินไปและในแง่ของความแข็งแกร่งของทักษะของเขาเขาอยู่ในระดับเดียวกับเขา เขาก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของบันไดสวรรค์ทั้งห้าและสัมผัสธรณีประตูของบันไดสวรรค์ตามการประมาณการของเขาความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาเป็นครั้งแรกในโลกแต่ตอนนี้คนที่มีความแข็งแกร่งเท่าเทียมกันกับเขาได้โผล่ออกมา โลกนี้เป็นมังกรหมอบจริงๆเสือที่ซ่อนอยู่ มันเป็นการยืนยันประโยคนั้นโดยปีนขึ้นไปเพื่อเข้าถึงผู้คนมากขึ้น แรนโดคุณเป็นอะไร เจียงเฉินถาม หลันโถไม่ตอบเจียงเฉินเขายังจ้องมองเจียงเฉินความแข็งแกร่งของเจียงเฉินเกินความคาดหมายของเขา เขาเกือบจะดูเจียงเฉินเติบโต จากตอนที่เจียงเฉินเข้าสู่ถิ่นธุรกันดารทางใต้เมื่อ10 ปีก่อนเขาแอบให้ความสนใจ ความแข็งแกร่งของเจียงเฉินเขารู้ทุกอย่าง อย่างไรก็ตามในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนเจียงเฉินก็แข็งแกร่งขึ้นถ้าฉันชนะฉันจะบอกนาย ทันใดนั้นร่างของลันตู่ก็ปะทุขึ้นด้วยลมหายใจที่น่ากลัวและภายใต้อิทธิพลของออร่านี้ฝุ่นรอบตัวเขาก็ถูกม้วนขึ้นทันที ใบไม้ที่ร่วงหล่นบางใบทั้งสองด้านของถนนก็กระพือปีกโดยไม่สมัครใจในขณะนี้ ใบไม้ร่วงนับไม่ถ้วนมาบรรจบกันเพื่อสร้างลูกบอลกลม เขาโบกมือให้มันอย่างไม่เป็นทางการและลูกบอลที่เกิดจากใบไม้ที่ร่วงหล่นก็ระเบิดทันทีและโจมตีไปทางเจียงเฉิน บำรุงลมหวีดและกวาดเข้ามาร่างของเจียงเฉินถอยกลับอย่างรวด ทันใดนั้นเทียนกังซูฉีก็ถูกกระตุ้นและฉีที่แท้จริงที่น่ากลัวรวมตัวกันในกำปั้นและร่างกายก็บินขึ้นไปในอากาศปรากฏในกลางอากาศที่ความสูงมากกว่า30 เมตรและกระแทกอกหมัด ภายในกำปั้นของเขาเงากำปั้นลวงตาปรากฏขึ้นทันทีและ เงากำปั้นนี้เกิดจากการบรรจบกันของลมปราณ ที่แท้จริง มันมีพลังที่น่ากลัวหมัดนี้สามารถแยกภูเขาได้ เงากำปั้นลวงตาทิ้งระเบิดลูกกลมที่เกิดจากใบไม้ที่ร่วงหล่นทำให้แตกสลายในทันที ทันใดนั้นใบไม้ก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า 555 โอเคแรนโดหัวเราะออกมา ร่างกายถอยกลับอย่างรวดเร็วและปรากฏบนยอดเขาห่างออกไป100 เมตรยืนอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ผลักมือของเขาไปด้านข้างใบไม้บนต้นไม้โดยรอบจำนวนมากถูกสลัดออกทันทีและพวกเขารวมตัวกันอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างดาบ ดาบเล่มนี้มีพลังมหาศาลโจมตีเจียงเฉินเจียงเฉินตบมันอีกครั้ง ลมปามที่น่ากลัวทำลายดาบยักษ์ย้ายที่เกิดจากใบไม้ ในทันทีนี้เขารีบวิ่งไปหาแดนดูด้วยความเร็วที่ยอดเยี่ยม เกือบจะในพริบตาเขาปรากฏตัวต่อหน้าแรนโด เพียงเพื่อดูชุดของเศษกระพริบอย่างต่อเนื่องรอบร่างของลันตู่ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเจียงเฉินเข้าหาหลันตู่หลายสิบครั้งและโจมตีฝ่ามือหลายสิบต้น อย่างไรก็ตามการโจมตีทุกครั้งของเขาถูกบล็อกโดยแลนทูได้อย่างง่ายดาย ในขณะนี้แลนดูเปิดตัวการโต้กลับรูปร่างเหมือนฟ้าผ่ามันปรากฏขึ้นต่อหน้าร่างของเจียงเฉินในพริบตาและเอื้อมมือออกไปชี้ไปที่ร่างของเจียงเฉิน ในทันทีนี้ความว่างเปล่ากลายเป็นสั่น ความว่างเปล่าเป็นเหมือนระลอกคลื่นในน้ำและคลื่นปรากฏขึ้น เจียงเฉินรู้สึกว่าดูเหมือนจะมีแรงกดดันที่น่ากลัวมากมาจากสวรรค์และโลกและภายใต้แรงกดดันของความกดดันนี้เขาจึงหายใจไม่ออก เขาอยากหนีเขาอยากหลบอย่างไรก็ตามภายใต้การปราบปรามของกองกำลังนี้ความเร็วของเขาก็ช้าลงมาก และแลนทูก็ปรากฏตัวต่อหน้าร่างกายของเจียงเฉินทันทีที่เขาชี้นิ้วปรากฏที่กึ่งกลางคิ้วของเจียงเฉินอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ยิงดูเหมือนว่าภาพจะหยุดนิ่งในขณะนี้ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีลันตู่ก็ปิดมือวางมือไว้ข้างหลังและมองไปที่เจียงเฉินด้วยสายตาตกใจและใบหน้าสงบ ราวกับว่าการชี้ให้เห็นรุ่นน้องเขาพูดเบาๆว่าเจียงเฉินทักษะของคุณดีความซาเรในอาณาจักรของคุณเป็นสิ่งที่ดี แต่ความสำเร็จของศิลปะการต่อสู้ของคุณยาก็จนเกินไป การพึ่งพาของคุณนั่นคือ13ดาบแห่งสวรรค์โดยไม่มีดาบคุณเป็นเหมือนเสือฟันเสี่ยงต่อการระเบิด คำพูดของหลันโถดังขึ้นในหูของเจียงเฉินและ เขาบอกว่าเขาอับอายขายหน้าเจียงเฉิน อย่างไรก็ตามเจียงเฉินไม่ทราบวิธีการหักล้างมันไม่ใช่ ว่าการบรรลุศิลปะการต่อสู้ของเขายากจนเกินไป ฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งเกินไป ศิลปะการต่อสู้นี้คืออะไร เขาไม่เคยเห็นหรือได้ยินอะไร คุณเป็นศิลปะการต่อสู้แบบไหนกันเจียงเฉินจ้องมองไปที่หลันโถ มันไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ที่ลึกซึ้งมันก็แค่นิ้วมือที่ง่ายย้ำศิลปะการต่อสู้ทางเดียว ผม10,000 วิธีฉี่ที่แท้จริงเป็นพื้นฐานหลักและศิลปะการต่อสู้คือการเพิ่มพลังของฉี่ที่แท้จริง แรนโดเปิดปากดูเหมือนว่าจะอวดศิลปะการต่อสู้ของเขาและมันก็ราวกับว่าเขากำลังชี้ให้เห็นเจียงเฉิน สิ่งที่เขาพูดนั้นง่ายและเข้าใจง่ายอย่างแท้จริง แต่ถ้ามันถูกวางไว้ในศิลปะการต่อสู้ก็เป็นเรื่องยากจะมีช่วงเวลาต่อมาแรนโดไม่ได้พูดอะไรมากหันไปและซ้าย รับฉันขึ้น เช่นเดียวกับความพ่ายแพ้นี้ความพ่ายแพ้ไม่ชัดเจนเจียงเฉินไม่เต็มใจในทันทีที่หลันตูหันหลังกลับเจียงเฉินก็ออกท่ามอีกครั้ง เขาปลดปล่อยฝ่ามือใหญ่10ต้นแห่งมหากาพย์ลมปามพัดผ่านและเข้าหาแรนโด อย่างไรก็ตามลมฝ่ามือของ10ฝ่ามือที่ไม่ได้ใช้งานหนึ่งโจมตีเพียงเศษ หลังจากเลิกกันหลังจากการล่วงลับแรนโดก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วห่างออกไปเป็น100 เมตร เจียงเฉินความสำเร็จของศิลปะการต่อสู้ของเจ้ายากจนเกินไปและตอนนี้เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าเลย ดังนั้นเรามาซ้อมกันอีกสัก 2-3 ปีกันดีกว่า ในระยะไกลมาเสียงของแลนดู เสียงเริ่มอ่อนแอลงและอ่อนแอลงและในที่สุดก็หายไปอย่างสมบูรณ์ หลันโถจากไปแต่เจียงเฉินมีใบหน้าอันสง่างาม ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น อธิบายไม่ได้ฉันทะเลาะกับเขา วิพากษ์วิจารณ์เขาสักพักแล้วจากไป เจียงเฉินไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจใครคือคนที่ชื่อลันโถแรนโด ในดินแดนของบักตรียอ มีชายผู้เข้มแข็งที่มีนามสกุลว่าหลันหรือไม่ เจียงเฉินบ่นพึมพำเบาเขาไม่เคยได้ยินชื่อคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ถ้ามีมันเป็นเพียงกษัตริย์แลนลิงของพันปีที่ผ่านมาแลนลิงคิงเขาเป็นเจ้าชาย ชื่อแลนลิง เป็นไปได้หรือว่าเขาเป็นลูกหลานของกษัตริย์แลนหลิง เจียงเฉินคิดถึงความเป็นไปได้นี้ เมื่อพันปีก่อนรัฐมนตรีที่ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ของกษัตริย์แลนหลิงได้พัฒนาไปสู่สี่เผ่าโบราณในปัจจุบัน กษัตริย์แลนหลิงเป็นเจ้าชายมีผู้หญิงนับไม่ถ้วนและทิ้งลูกหลานไว้เบื้องหลัง ถ้าเป็นลูกหลานของราชาหลานหลิงจริงๆก็ย่อมมีความสำเร็จเช่นนี้และมีการกล่าวกันว่าอดีตไปแล้ว วูเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆมันเป็นความจริงที่ความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นที่คุณพบ ฉันเคยได้ยินคุณปู่บอกว่าตระกูลเลือดเป็นครอบครัวที่น่ากลัวที่สุดในโลกและตระกูลเลือดมีช่วงชีวิตที่ยาวที่สุดและมีสัตว์ประหลาดเก่าๆอยู่ในตระกูลเลือดที่อาศัยอยู่เป็นเวลา500ปี ตอนนี้ฉันได้พบคนที่น่ากลัวอีกครั้งเจียงเฉินไม่ทราบว่าบุคคลนี้เป็นศัตรูหรือเพื่อน ถ้าเป็นศัตรูมันจะมีปัญหาการบรรลุศิลปะการต่อสู้ของฉันต่ำเกินไป เจียงเฉินสัมผัสคางของเขาด้วยการสัมผัสของการสูญเสียตัวเองบนใบหน้าของเขา บางทีฉันอาจจะไม่ได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้อื่นๆยกเว้นดาบ เจียงเฉินวางแผนที่จะติดต่อกับศิลปะการต่อสู้อื่นๆ มากขึ้นและฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อื่นๆเมื่อเขามีเวลา ไม่ต้องพูดถึงความชำนาญอย่างน้อยทุกอย่างก็จะเป็นนิด หน่อยๆในเก้าอาณาจักรที่แท้จริงมีการบันทึกศิลปะการต่อสู้มากมาย มีดปืนไม้หมัดและเท้าและทักษะร่างกายที่มีอยู่ทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าพระคัมภีร์ที่แท้จริง9ข้อเป็นสารานุกรมศิลปะการต่อสู้ ยิ่งไปกว่านั้นบันทึกในนั้นทั้งหมดเป็นศิลปะการต่อสู้ชั้นนำของพันปีที่ผ่านมาซึ่งทั้งหมดได้เรียนรู้โดยเทอนีในชีวิตของเขา